แผนการเรียนเสริมภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร English for Communication Program ECP เรียนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6
ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 เรียนภาษาอังกฤษ 9 คาบ โดยแบ่งเป็นคาบเรียนกับครูต่างชาติ 7 คาบ และคาบเรียนกับครูคนไทย 2 คาบ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 เรียนภาษาอังกฤษ 11 คาบ โดยแบ่งเป็นคาบเรียนกับครูต่างชาติ 7 คาบ และคาบเรียนกับครูคนไทย 4 คาบ
จุดเด่นของแผนการเรียน ECP มุ่งเน้น เสริมสร้างและพัฒนาความรู้ด้านทักษะภาษาอังกฤษ การฟัง การพูด การอ่าน การเขียน ภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดจากครูต่างชาติและครูไทย นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านการฝึกปฏิบัติ Learning by doing และทำกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย Active Learning เพื่อพัฒนาทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน กิจกรรมเสริมหลักสูตร กิจกรรมค่ายพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษ English Day Camp กิจกรรมส่งเสริมความเป็นเลิศด้านภาษาต่างประเทศ เช่น กิจกรรมคัดลายมือภาษาอังกฤษและภาษาจีน Handwriting กิจกรรมแข่งสะกดคำภาษาอังกฤษ Spelling Bee กิจกรรมแข่งขันเล่านิทาน Storytelling เป็นต้น การเรียนรู้เกี่ยวกับดาราศาสตร์ ณ อาคารสันทนาการและกีฬา อาจารย์วิทยาสมาหาร เพื่อการเรียนรู้แบบองค์รวมจากน้ำสู่ฟ้า จำนวน 2 ครั้งต่อภาคเรียน
การเรียนรู้ทักษะการว่ายน้ำ 2 คาบต่อสัปดาห์
เสริมคาบเรียน Homeroom Teacher จำนวน 2 คาบต่อสัปดาห์ เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกทักษะเพิ่มเติม เช่น การอ่าน การเขียน และทักษะอื่น ๆ ในรายวิชานอกเหนือจากวิชาภาษาอังกฤษ ภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดจากครูประจำชั้น English for Communication Program ECP.
Hello everyone, my name is Supata Panupap. My nickname is Omsin. I'm 6 years old. I'm studying in ประถมศึกษา 1 English for Communication Program ECP.
Hello everyone, my name is Jom Jijun Thanawong. My nickname is Jom. I'm 6 years old. I'm studying in ประถมศึกษา 1 English for Communication Program ECP.
Hi, my name is Kavitida Uam Im. My nickname is Im M. I'm 6 years old. I'm studying in ประถมศึกษา 1 English for Communication Program ECP 2.
John, do you like studying in ECP program? Yes, I do. I like studying with foreign teacher. I like to speak English. That's great. M, what about you? Do you like studying with foreign teacher?
Yes, I do. I like studying, listening, and speaking. We do many activities to practice our communication skill in English.
Yes, we also practice reading and writing skills. Teacher teach us how to read and write correctly by doing fun activity. That sounds fun. Thank you for sharing your experience studying ECP program.
You're welcome.
And lastly, we would like to say, we love ECP program. Thank you. Bye bye.